วันต่อมา รอน้องเข้าห้องน้ำอีกพอน้องเข้าห้องน้ำ ไม่ไม่ไม่ต้องพูดแล้วค่ะไม่ต้องฮือแล้วตอนเนี้ยเราใส่เป็นชุดไปเลยนะคะก็ไอเนี่ยแฟนสมัครแล้วไอแฟนน่ะซื้อกินซื้อใช้กับพี่ตลอดน่ะพี่อยากแนะนำให้สมัครจังเลยกิฟฟารีนน่ะแค่ร้อยแปดสิบบาทพูดไปเลยนะคะพูดยาวจนน้องแบบอ้าปากค้าง พี่ขออนุญาตช่วงเที่ยงอ่ะพี่ขอเข้าไป ในออฟฟิศหนูหน่อยได้ไหมนะคะ ดิฉัน ตอนดิฉันก็เตรียมพร้อมเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะคะเพื่อนำเสนอเข้าไปในออฟฟิศนะคะ หลังจากนั้นนะคะน้องก็เปิดใจสมัครกับดิฉันนะคะตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งจูปิเตอร์เรียบร้อยแล้วเก่งมากๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะกิฟฟารีนนะคะ เมื่อเราได้สิ่งที่ดีเราก็อยากบอกต่อกับคนที่เรารักนะคะ รักทุกรักทุกคนนะคะในกิฟฟารีนนะคะ ในทีมงานของดิฉันนะคะ ค่ะก็ อันนี้ทีมงานนะคะก็มาให้กำลังใจเห็นไหมคะทีมงานของเราประสบความสำเร็จนะคะเราก็ ดีใจนะคะดีใจที่ได้ประสบความสำเร็จ เห็นทีมงานของเราประสบความสำเร็จด้วยนะคะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับจากกิฟฟารีนนะคะดิฉันไม่สามารถที่จะเอามาไว้บนหน้าจอได้นะคะเพราะมันเยอะจริงๆนะคะเยอะแยะมากมายในกิฟฟารีนนะคะ เบี้ยขยันนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยขยันนะคะ ห้าพันหกร้อย สี่พันสองร้อย เบี้ยขยันในที่ทำงานที่ดิฉันทำอยู่นะคะแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นสายแค่นาทีเดียว ตัดทันทีเบี้ยขยันห้าร้อยบาทนะคะแต่เบี้ยขยันในกิฟฟารีนนะคะดิฉันใช้เวลาแค่หลังเลิกงานกับเสาร์อาทิตย์นะคะใช้เวลาแค่นี้จริงๆในการขยายงานของดิฉันนะคะ บางคนบอกว่าโหได้ตั้งเจ็ดแสนอ่ะแล้วทำไม ไม่ลาออกอ่ะ ลาออกได้ยังไงไม่ลานะคะเพราะกิฟฟารีนสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้นะคะและดิฉันสามารถทำคู่กันและทำออกมาได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ลาออกแน่นอนนะคะดิฉันก็ยังทำทุกวันนี้ดิฉันก็ยังทำอยู่ควบคู่กันนะคะค่ะ ดิฉันได้รับ หกหมื่น สองครั้งนะคะ สองครั้งพี่ได้รับ หกหมื่น แล้วก็ special bonus อีก หมื่นห้าพัน แล้วก็จะได้รับ หกหมื่น อีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะคะแล้วพร้อมทั้ง special bonus อีกเร็วๆนี้ด้วยนะคะค่ะสังเกตนะคะ เวลาได้รับหลักพันน่ะดิฉันยืนโดดเดี่ยวเดียวดายนะแต่พอรับหลักหมื่นโอ้โหเริ่มมาเลยนะคะค่ะผู้สมัครร่วมของดิฉันนะคะเริ่มเข้ามาขอเกริ่นนิดนึงนะคะท่านผู้เนี้ย เขาเป็นวิศวกรนะคะ ซึ่งเขาแน่นอน อีโก้สูงนะคะไม่เปิดใจกับให้กับดิฉันเลยแถมเป็นคนฉุดรั้งดิฉันหกเดือนนะคะกว่าดิฉันที่จะ นำพาเขาเข้ามาสู่กิฟฟารีนได้เพราะอะไรเพราะวิศวะอีโก้สูงลูกน้องเป็นร้อยนะคะฉุดรั้งเราอีกต่างหากเธอจะทำทำไมทะเลาะกันทุกวันนะคะดิฉันเข้ามา ในกิฟฟารีนน่ะดิฉันเข้ามาศึกษา ทะเลาะทุกวันแต่พอดิฉันเริ่มมีรายได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาเริ่มมองเห็นนะคะว่าไม่ธรรมดาแล้วในกิฟฟารีนนะคะเขาถอดอีโก้ออกนะคะแล้วเขาเข้ามาช่วยดิฉันตอนนี้ดิฉันถือว่าดิฉันชนะใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ในกิฟฟารีนครั้งแรกในชีวิตนะคะ ดิฉันถ้าอยู่ที่บริษัทนะคะคงได้เที่ยวตลาดน้ำนะคะหรือไม่ก็ซาฟารีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสวนสยามนะคะแต่ในกิฟฟารีนให้อ่ะให้เราเที่ยวต่างประเทศนะคะ ติดการท่องเที่ยว Fantastic Korea Award เนาะเที่ยวเกาหลีใต้นะคะ เที่ยวกับกิฟฟารีน มันคุ้มสุดคุ้มนะคะนอนโรงแรมระดับหกดาวนะคะอ่าแล้ว ที่ดิฉันทำงานที่บริษัทดิฉัน เจ้าของบริษัทอ่ะดิฉันแทบจะไม่รู้จักเขานะคะบริษัทที่ดิฉันทำงานอยู่น่ะเพราะเขาไม่ได้มาคลุกคลีอย่างนี้กับดิฉันแต่ในกิฟฟารีนน่ะคุณหมออ่ะมาคลุกคลีมาให้ความ ดูแลเอาใจใส่เราอ่ะดิฉันประทับใจตรงนี้นะคะเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทเหมือนกันนะคะแต่เขาดูแลถามนะคะคำแรกที่ดิฉันประทับใจไป เกาหลีอ่ะคุณหมอถามว่าไหวไหมเหนื่อยเปล่าทั้งที่คุณหมอก็เดินกับเรานะคะ เราเราจะตอบคุณหมอว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าคุณหมอก็ ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณหมอคุณหมอถามแค่นี้ก็ใจชื้นแล้วนะคะก็มีพลังอีกเยอะเลยนะคะ ค่ะก็ได้เที่ยวกับ upline นะคะ upline ของดิฉันคุณปิยธิดาเครือแก้วนะคะ ได้เที่ยวสองรหัสนะคะ ค่ะ เที่ยวอีกแล้วนะคะติดการแข่งขันปักกิ่งนะคะอ่าอันนี้เป็นความภูมิใจเพราะตัวเองไม่ได้เที่ยวแต่ว่า มี ทีมงานของดิฉันไปด้วยนะคะคือคุณฝนคุณสายฝนกับคุณรัตนะคะก็ติดท่องเที่ยวด้วยนะคะเราเที่ยวกับทีมงานน่ะมันมีความสุขนะคะหลายๆท่านที่เป็นผู้นำก็คงจะมีความสุขอย่างดิฉันนะคะ ได้พาทีมงานเที่ยวนะคะแล้วไปเที่ยวกับ upline นะคะสามรหัสพร้อมกันนะคะ ค่ะ อันนี้ภาพบรรยากาศนะคะการเที่ยวปักกิ่งสนุกมากนะคะ มันเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดิ คือในโรงงานน่ะมันเขาไม่ได้ให้เราอย่างนี้นะคะ ในกิฟฟารีนน่ะให้เราเยอะเยอะจริงๆนะคะ ค่ะ อยากขอพักภาพนี้ไว้สักสามสิบนาทีได้ไหมคะ <laughs> นะคะ ดิฉันติดการแข่งขัน Junior Money Rally Reward อันดับหนึ่งของประเทศในตำแหน่งจูปิเตอร์พร้อมเงินรางวัลแสนหนึ่งค่ะ เป็นไงคะ สาวโรงงานสามารถพิชิตหนึ่งแสนได้นะคะ ดิฉันภูมิใจมากเลยนะคะ ยืนไขสกรูอยู่ค่ะท่านขา ทางบริษัทโทรเข้ามาบอกว่าชนะการแข่งขัน มันคือความยิ่งใหญ่นะคะ เงินแสนน่ะถ้าไม่ได้ซื้อหวยไม่ลุ้นหวยนะคุณจะได้ไหมนะคะ จริงๆนะคะ แต่ในกิฟฟารีนไม่ต้องไปลุ้นขนาดนั้น ทำงานขยายงานอย่างมีความสุขนะคะ พาทีมงานเติบโตตามเรามา แค่นั้นคุณก็ได้แล้วนะคะ อ่า เป็นความประทับใจนะคะ เที่ยวสิงคโปร์อีกต่างหาก ได้ pocket money หนึ่งแสนเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ค่ะ ชนะการแข่งขันนะคะ กิฟฟารีน อ่า แฟนตาติกนะคะ เที่ยวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ติดสองรหัสกับ upline นะคะ แฟนตาติกนะคะ ก็ได้ได้ทำภาพ โอ้โห ใส่เสื้อโค้ท ถ้าอยู่บ้านเราใส่เสื้อโค้ทเขาก็คงจะว่าเราบ้านะคะ แต่อยู่ใน อ่า ที่ญี่ปุ่นนะ โอ้โห แฟชั่น นำแฟชั่นจริงๆนะคะ เป็นประเทศที่น่าอยู่มากนะคะ เป็นประเทศที่สะอาดมากเลยนะคะ ค่ะ ชนะอีกแล้วนะคะ ชนะการแข่งขัน Rally Reward นะคะ ในตำแหน่งวีนัสนะคะ อันดับหกของประเทศนะคะ เงินสดอีก สองหมื่น บาทค่ะ จะให้อะไรนักหนาในกิฟฟารีนอะ ฮะ ถามจริงค่าคอมก็เยอะขึ้น ได้ทั้งเบี้ยขยัน ได้ทั้งเงินฝาก ได้ทั้ง การแข่งขัน ได้ทั้งเที่ยวฟรีอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณไม่ทำในวันนี้ดิฉันไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ผู้นำทั้งหลายนะคะ รีบเลยนะคะ รีบพาทีมงานของคุณประสบความสำเร็จเถอะ ดิฉันบอกได้เลยนะคะ มันเป็นอะไรที่ปิติยินดีนะคะ ดิฉันขึ้น ขึ้น อ่า ที่เวทีไบเทคบางนานะคะ ครั้งแรกเลยอ่ะ เสีย อ่า เสียค่าบัตร สี่ร้อย นะคะ มองเห็นคนที่เขาขึ้นเวทีนะคะ คน สองหมื่น คนแล้ว อ่า ขึ้นเวทีข้างบนอ่ะ มันยิ่งคงจะยิ่งใหญ่ คิดอย่างนั้นจริงๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดิฉัน สัญญากับตัวเอง แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า ฉันจะเสียค่าบัตรแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ครั้งต่อไปฉันจะต้องได้ขึ้นบนเวทีนั้นแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ดิฉันอยู่ในกิฟฟารีนสองปีนะคะ ดิฉันก็ขึ้นตลอดนะคะ ขึ้น อ่า อันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้น อ่า รับ อ่า แรลลี่อีก สองหมื่น นะคะ แล้วปีนี้ วันที่ ยี่สิบสาม ที่ไบเทคบางนา มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับดิฉันนะคะ นั่งรถเบนซ์พรมแดงแล้วโบกมือ ประทับใจนะคะ คือมันเป็นความฝันของสาวโรงงานคนหนึ่งนะคะ ที่อยาก ที่อยากได้อยากดีอยากมีรายได้ แต่รายได้และสิ่งที่ได้รับจากกิฟฟารีนอ่ะ มันเกินความคาดหมายจริงๆนะคะ ค่ะได้มีโอกาสออกทีวีนะคะในช่องกิฟฟารีน Channel ช่วง Gift Inspire นะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกและห้องนี้ด้วยนะคะ คุณหมอเชิญแชร์ประสบการณ์นะคะท่านดูนะคะสาวโรงงานกลัวแบบกลัวมากมันตื่นเต้นมากเลยนะคะกุมไมค์ไว้นะคะกลัวไมค์จะหายนะคะค่ะก็อันนี้ก็อันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยที่นั่งอยู่ด้วยกันนะคะดิฉันก็ภูมิใจฮะอย่างน้อยก็สาวโรงงานคนหนึ่งแหละแต่ประสบความสำเร็จได้อะภูมิใจมากเลยนะคะค่ะแล้วก็ ได้มีโอกาสนะคะ อ อยู่ในช่วง Gift Inspire ครั้งนี้ เป็นครั้งที่ดิฉันประทับใจนะคะคุณแม่นะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าลูกทำกิฟฟารีนแล้วประสบความสำเร็จอย่างนี้จริงๆนะคะก็ได้ออกทีวีนะคะคุณแม่ตัดสินใจไปซื้อจานดำนะคะพร้อมทั้งทีวีจอใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะภูมิใจกับคุณแม่คุณแม่ดีใจมากเลยนะคะเห็นลูกแล้วบอกยังไงรู้ไหม เกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาดูลูกนะคะมาดูความสำเร็จของลูกนะคะค่ะดิฉันก็ประทับใจเพราะเราทำให้แม่เราอ่ะ มีกำลังใจเราทำให้แม่เรามีความสุขนะคะแล้วชีวิตความเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นนะคะ ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ตุลาห้าหกที่ผ่านเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ออกทีวีอีกครั้งหนึ่งในช่อง Gift Inspire นะคะค่ะ สาวโรงงานเนาะได้ออกทีวีนะคะมันก็เป็นสั่นๆนะคะตอนแรก นะคะเราเราไม่คิดไม่ฝัน ว่าจะได้มาถึงจุดนี้ได้นะคะ อ่าก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะ ประดับเข็มพาราไดซ์นะคะที่ โรงแรม โกลเด้นระยองนะคะ ซึ่งพาทีมงานประดับเข็มด้วยนะคะคือคุณรัฐกับคุณสายฝนนะคะ สองคนนี้นะคะ ทีมงานคุณภาพของดิฉันนะคะ ในกิฟฟารีนดิฉันถึงกล้ายืนยันได้เนาะทุกคนก็พอรู้นะคะผู้นำค่ะในกิฟฟารีนน่ะใครทำใครได้อยู่แล้วนะคะซึ่งพี่เขาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับดิฉันแล้วนะคะตอนนี้แล้วมีคุยนะคะบอกว่าถ้าพี่ขึ้นเอ็กซ์อย่าว่ากันเด้อว่าโอ้ยไม่ไม่ว่าหรอกนะคะถ้าขึ้นจริงๆก็สำเร็จแล้วเราดีใจนะคะเรายิ่งดีใจด้วยซ้ำนะคะค่ะ ก็ อยากพักภาพนี้ไว้สักหนึ่งชั่วโมง นะคะ ชนะการแข่งขัน Rally Reward อันดับหนึ่งของประเทศเงินรางวัล เจ็ดแสน บาทค่ะ เยอะไหมคะ อยากได้ไหม อยากได้ขอให้คุณลงมือทำสำเร็จแน่นอนนะคะ ที่ฉันกล่าวไปข้างต้นน่ะทำเถอะค่ะ ผู้นำทุกคนบางคนนะคะ มีไฟนะคะ มีไฟในห้องนี้ แต่ว่าพอออกไปไฟมอดแล้วนะคะ จริงๆนะคะ แต่ตัวดิฉันน่ะ สูตรดิฉันนะคะ ถ้าหมดไฟเมื่อไหร่ กลับไปหาห้องประชุม เพื่อไปเติมไฟนะคะ ไปไปหาอยู่เรื่อยๆนะคะ หมดไฟปุ๊บเข้าเลย เข้าไปหาที่ประชุม เข้าไปอบรม เข้าไปเรียนรู้ เพราะเราจะได้สิ่งใหม่ๆกลับมานะคะ แล้วทำตาม upline ดิฉันเน้นเลยนะคะ ทำตาม upline ทำทำตามคนที่สำเร็จนะคะ แล้วเข้าไปศึกษากับคนที่เขาสำเร็จนะคะ สูตรสำเร็จอ่ะเขามีให้อยู่แล้วในกิฟฟารีนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เจ็ดแสนเนี่ยเป็นอะไรที่ ขอโทษนะคะ อันเนี้ย เจ็ดแสนเนี่ยเป็นอะไรที่พลิกชีวิตของดิฉันนะคะ อย่างใหญ่หลวงจริงๆนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้นะคะ แต่ดิฉันทำขยายงานอย่างธรรมชาติ และทำด้วยความจริงใจและศรัทธาในกิฟฟารีน ทำด้วยใจเนี่ยแหละค่ะ มันจึงส่งให้ดิฉันประสบความสำเร็จนะคะ ดิฉันก็พิสูจน์ให้ทุกๆคนรู้แล้วนะคะ ว่า กิฟฟารีนนะคะ แค่เราเป็นแค่สาวโรงงานนะคะ แล้วถ้าอย่างดิฉันทำงานประจำดิฉันก็ยังสำเร็จนะคะ ถ้าอย่างบางคนน่ะเป็นพาร์ทไทม์นะคะทำกิฟฟารีนอย่างเดียวอ่ะ คุณสำเร็จแน่นอนนะคะ เพราะคุณมีโอกาสและมีเวลามากกว่าดิฉันนะคะ ฉันเชื่อนะคะ ว่าถ้าลงมือทำนะสำเร็จจริงๆนะคะ อันนี้เป็น upline นะคะ upline ของดิฉันเก่งมากๆเลยนะคะ คุณปิยธิดาเครือแก้วกับคุณกาญจนาดาวล้อมนะคะ ชนะการแข่งขัน Rally Reward อันดับห้าของประเทศ ในตำแหน่งพาราไดซ์นะคะ รับเงินสดอีก สามหมื่น บาทค่ะ ขอชม upline ของดิฉันนะคะ เพราะดิฉันประทับใจมากเลยนะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ย คือปิดกั้นกับตัวเองกับธุรกิจหลายธุรกิจที่ดิฉันบอบช้ำมาเนาะ คืออยากได้อยากดีอยากมีรายได้ แต่มันไปไม่ถึงนะคะ จนวันหนึ่งคุณปิยธิดากับคุณกาญจนานี่แหละค่ะ ชวนดิฉันพี่ คือตอนนั้นเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ด้วยว่าเราอยากจะใช้แค่ยาสีฟันน่ะ จะชวนฉันไปทำไมนักหนาล่ะ ไปอบรมเหอะพี่ ไปฟังกิฟฟารีนดูนะคะ ไปด้วยกันไหมพี่นะคะ ตัวเรานะคะ คือใจตอนนั้นยังไม่เปิดเลยนะคะ ไม่ได้ซักผ้าดิฉันก็จะซักล่ะค่ะ หอบผ้าใหญ่เลยนะคะบอบอบอเอออย่าซักผ้าซักผ้านะคะ ก็จะซักผ้าอย่างเดียวเลยนะคะ วิ่งเข้าแต่ เครื่องซักผ้านะคะ บางทีบางครั้งเห็นเขามาแต่ไกลเลยนะคะ หลบค่ะ หลบกลัวเขาจะชวนไปกิฟฟารีนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนค่ะ คุณอัพขาดิฉันตามตลอดนะคะ ตามตามจริงๆนะคะ ก็ เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะคะคือเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะสายสัมพันธ์นะคะแล้วก็ให้ใจกันนะคะ จึงประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมีความอบอุ่นนะดิฉันเชื่อมั่นได้นะคะเป็นทีมที่ อบอุ่นเป็นทีมที่ work จริงๆนะคะค่ะ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ดิฉันประทับใจอีกนะคะ อันนี้เป็นทีมงานของดิฉันนะคะ หนุ่มขับรถสิบล้อกับสาวโรงงานนะคะสามารถพิชิตตำแหน่ง ชนะการแข่งขัน Rally Reward อันดับหกของประเทศนะคะในตำแหน่งวีนัสนะคะคุณรัฐกับคุณสายฝนนะคะเงินรางวัลอีก สองหมื่น บาทค่ะ เราสำเร็จคนเดียวไม่ได้นะคะ เราส่งทีมงานสำเร็จตามเรามาจริงๆนะคะเก่งมากเลยนะคะแล้วตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ อิสเลตนะคะเพราะพี่เขาแต่ก่อนน่ะหนักเก้าสิบสามนะคะตอนนี้เป็นพีตอนนี้หนักแค่เจ็ดสิบสามเองนะคะและได้เป็นพรีเซนเตอร์ของอ่าทางบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านได้เห็นเส้นขอบฟ้าของรอบจำหน่ายนี้ไหมคะรอบเดือนเนี้ย อ่านั่นเลยค่ะคือความฝันใฝ่ของดิฉัน ดิฉันอยากขึ้นปกอย่างนี้นะคะแต่ก่อนอยู่แถวข้างหลังนะคะแถวข้างหลังจริงๆอยากขึ้นมากเลยอยากขึ้นหน้าปกอยากขึ้นบนเส้นขอบฟ้านะคะ ฝันนะคะฝันแล้วก็ลงมือทำ บอกกับตัวเองเลยว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องขึ้นบนหน้าปกแบบนี้ให้ได้ซึ่งหลายๆคน ก็อยากขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า นะคะ คุณลงมือทำได้แน่นอนนะคะอันนี้เป็นขุนพลของกิฟฟารีนดิฉันขอเรียกอย่างนี้นะคะเพราะว่า อ่า แต่ละคนน่ะคือเป็นคนที่เก่งมากนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสมพรหรือว่าคุณประสงค์นะคะพี่เขาน่ารักมากนะคะได้เคล็ดลับดีๆจากพี่เขาเยอะเลยนะคะค่ะก็ ความฝันใฝ่ อยากขึ้นบนเวทีไบเทคบางนาไม่ต้องเสียค่าบัตรนะคะอยากขึ้นบนพรมแดงดิฉันก็ได้แล้วนะคะ อยากขึ้นบนปกเส้นขอบฟ้านะคะดิฉันก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะจะทำให้เป็นบทพิสูจน์นะคะว่า กิฟฟารีนน่ะสามารถทำให้คุณสำเร็จได้ถ้าคุณตั้งใจและลงมือทำนะคะและทำด้วยใจจริงๆนะคะ ทำด้วยใจนะคะแล้วสำเร็จจริงๆ คุณหมอต้อยอ่ะเจตนารมณ์เขาดีมากนะคะอยากให้เราทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะขอพลังเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ค่ะ ค่ะดิฉันจะเอ่ยไม่ได้เลยก็คือ ผู้สมัครของดิฉันอีกคนหนึ่งนะคะค่ะ หกเดือนนะคะที่เขาฉุดลังดิฉันนะคะหกเดือนจริงๆนะคะอยากฟังเสียงของเขาไหมคะ ค่ะมาฟังดูนะคะวิศวกรที่อีโก้สูงนะคะแต่มาเปิดใจในกิฟฟารีนนะคะสำเร็จได้นะคะ เพราะดิฉันสามารถเปิดใจเขาได้นะคะดิฉันอยากให้เขาขึ้นมาบนเวทีแล้วลองมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านฟังค่ะ ขอเชิญคุณประพานปฐมเล็กค่ะ